อยากแก้เชียร์90สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ นี่ค่ะเราอยู่แปลง ควร ที่ทั้งหมดก็ 25 ไร่ แต่ก็จะใช้เวลานิดนึงนะคะ วันเดียวไม่เสร็จ เพราะว่ามันที่มันแพงนิดนึง มันก็จะช้าหน่อยหนึ่งแหละค่ะ เราจะลากเกียร์โลของเขาตลอดนะคะ ว่าดินยังลื่นอยู่ไหมก็ยังลื่นๆอยู่ ฝั่งนี้ยังไม่เอียงเท่าไหร่นะคะ ฝั่งนี้มันจะเอียงมากกว่านี้เดี๋ยวให้น้าแกไล่ๆไป ตอนแรกบอก น้าแกบอกผมว่าผมจะตัดข้างละที ไปไปมามา แต่ตัดหมดก็ดีค่ะ มันดีกว่าเยอะ รอบหลังไม่ต้องยุ่งอีก น้าคนตัดยางก็ได้เดินสบายสบายแหละ ไม่ซอยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขามีคนเหวี่ยง รอบต้น อันนี้เขาก็เหวี่ยงแล้วแหละ เหวี่ยงให้มั่งแล้ว แต่ว่าไม่หมดทั้งสวนที เพราะว่าเขา ยังไงอะคนไม่ค่อยพอ พูดตะกี้นะ ตากล้องขับรถขึ้นไปข้างบนตรงนู้นสวนติดกันเนี่ยค่ะ น้าเขาตัดยางอยู่สองคน กับลูกชายแค่3 คนโอ้ย เจอขึ้นไปธุระแป๊บนึง ขับขึ้นไปทางนี้นะคะทางไป ก็ไปธุระมาแป๊บนึงจะเล่าให้ฟังว่า มีคนเจอไอ้ตัว ไม่มีขาตัวใหญ่มาก ใหญ่กว่าเท่าต้นหมากเลยใช่อ่ะ อยู่ตรงสี่แยก ฝั่งนู้น นอนขวางทางอยู่ ไอ้เจ้านัดลูกชายแกเจอ บอกมันก็เจอผมเจอที่ พูดอย่างเงี้ยระวังด้วยนะเดินถ่ายคลิปมันบอก ตัวใหญ่มากมันบอก หวาดระแวงเลยทีนี้ ขึ้นไปธุระกันนะ เมื่อกี้ น้าแกตัดยางอยู่สวนข้างบนเลยสวนนี้ไป ทางนี่ค่ะทางเข้าไป ไอ้ลูกแกบอกให้ฟังว่าเจอ ผมเจอตอนขี่มันบอกผมเจอตอนขี่มอไซค์ออกมา ขวางทางอยู่ตัวใหญ่มากเลยมันพูดอย่างนี้แล้วก็ตวัดผมมามันบอกเป็นจงอาง มันก็น่าจะมีประตูนู้นฝั่งนู้นมันมีขุมน้ำด้วยแล้วก็มันเย็นเป็นกอไผ่เยอะ ข้างล่างนี้ก็กอไผ่เยอะ แต่ว่าถ้ารถเสียงดังๆเตือนๆก็น่าจะไม่อยู่แล้วแหละ แต่แถวนี้ในสวนนี้เรามาตัดหญ้าทุกปีไม่เคยมีนะคะแต่ว่าเลยไปอ่ะ อันนั้นมันเป็นดงไผ่ด้วยแล้วก็เป็นร่องน้ำ น่ากลัวอยู่ ฝั่งนู้นเราตัดไว้หลายเดือนแล้วก็เริ่มรกแล้วเหมือนกัน ดินยังลื่นๆอยู่เลยนะคะ ว่าไป นี่ มันยังชื้นๆอยู่ ตัวยักษ์เราก็อย่างว่า น้ำหนักเยอะยิบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้าเอียงขนาดนั้นเลย มองไม่เห็นละ ต้นไม้บัง ต้นอะไรมันจะลงไปข้างล่างก็ ไม่น่าทันรอบ ทันเปล่า นิดนึง ปิดปลายใบมีด แปลงนี้ระวังเรือสูงนะคะ โอ้ยยุง โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ นะแกไล่ขอบไปเรื่อยเดี๋ยว ฝั่งนู้นก็ยังไอ้นี่ไปเรื่อยเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่T-S 90ขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามนะคะ ตอนนี้ก็คือเนี่ย นายก็จะไล่ไปเรื่อยๆ